แม่บ้านเคลื่อนไหวอีกครั้งหลังขวัญอุษามณียอมรับปมใช้งานแม่บ้านหนัก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนนั้นให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากซึ่งหลังจากที่มีชาวโซเชียลออกมาเผยพฤติกรรมของดาราดังคนหนึ่งจ้างให้ไปเลี้ยงสุนัขที่บ้านย่านรามอินทราและถูกใช้งานหนักแทบไม่ได้นอน อีกทั้งยังให้กินข้าวจานเดียวกับจานข้าวสุนัขผ่านเพจดัง ซึ่งงานนี้ทำให้นักแสดงสาวขวัญอุษามณีได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทางทีมข่าวของไทยรัฐนิวโชว์แสดงตัวว่าเป็นขวัญเองที่เพิ่งปลดแม่บ้านไปสองคนทั้งคู่มาทำงานได้สามวันแต่มาทำงานทำให้สุนัขที่ชื่อเจ้านุ่มนิ่มเกือบไม่รอดเลยโดยเธอปฏิเสธว่าไม่เคยมีพฤติกรรมแบบที่แม่บ้านคนนั้นออกมาพูดเลย โดยเฉพาะไม่ให้หลับไม่ให้นอนเลี้ยงสุนัข ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือให้กินข้าวจานเดียวกับจานข้าวสุนัขไม่จริง ส่วนที่ให้เขาทานข้าวกับจานข้าวหสุนัขอันนี้ไม่จริงใครจะทำแบบนั้นล่าสุดมีความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลมีคนนำข้อความดังกล่าวมาโพสต์ลงใน ติ๊กต็อก หลังจากที่สาวขวัญอุษามณีออกมาชี้แจงว่าตัวเองไม่ให้แม่บ้านกินข้าวจานเดียวกับสุนัขและยังบอกด้วยว่าแม่บ้านคนนั้นต่างหากที่ทำหมาของเธอต้องเข้าโรงพยาบาลโดยข้อความดังกล่าวได้ระบุเอาไว้ว่าเราไม่ได้ทำสุนัขเขาเข้าโรงพยาบาลหมาเขาไม่สบายอยู่แล้ว เราไปถึงตอนห้าโมงเย็นเรานอนกับสุนัขเขาป้อนน้ำทั้งคืนกับแม่บ้านอีกคนพอเช้ามาสุนัขมีอาการหนักเราเลยบอกแม่เขาเลยพาไปตรวจที่โรงพยาบาลหมอบอกขาดน้ำแม่ของคุณขวัญก็พูดว่าแม่บ้านคนเก่าไม่ได้ป้อนน้ำ จะใส่ร้ายเราเรื่องทำสุนัขเกือบไม่รอดพูดว่าไล่เราออกทั้งๆที่เราขอออกเองซึ่งประเด็นดังกล่าวที่เกิดขึ้นเรายังไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงแล้วเป็นยังไงหากมีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรเราจะรีบนำมาเสนอข่าวนะคะ